โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เวลา จริงๆออกแต่ 5:30แล้ว 5:45นะครับกำลังจะไป Chanthaburi นะ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะครับ อย่าเพิ่งปิดคลิปนะ
8 โล
เดี๋ยว
ไอ้6 โล เยอะมาก
เป็นดงเลยเนาะ
เออเป็นดงที่พัก
โอเค ใกล้ถึงแล้วนะ อีกประมาณ 1 กิโลนะครับ จะถึงพาเพลินโฮมสเตย์นะครับ ที่ Chanthaburi นะ ผมจะมานอนค้างที่นี่ 1 คืนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้นะ
นี่โฮมสเตย์เหรอ
โฮม พาเพลินโฮมสเตย์นะ ก็ตอนนี้เราจะกินข้าวได้เลยนะฮะ 11:30 ถึงบ่าย 2นะ โอเคเราตอนนี้เวลา ประมาณ 11:50 นะครับ เดี๋ยวเราทานข้าวก่อน แล้วก็เดี๋ยวเขาจะให้เช็คอินตอนบ่าย 2 โมงนะครับ โอ้เขาก็จะมีอาหารขาย โอ้มีเสื้อผ้าขายด้วยนะ มีขนมนะครับ สบู่แชมพู โอเค นี่มีรูปถ่ายรูปด้วยนะ อันนี้เป็นกับข้าวมื้อกลางวันมื้อแรกนะครับผมจะได้เป็นชุดแบบนี้นะ แต่มันเติมได้นะ อันนี้ปูผัดผงกะหรี่นะ น้ำพริก ผมไม่แน่ใจว่าน้ำพริกอะไรเหมือนน้ำพริกกะปินะครับ อันนี้มีไก่ย่างนะครับผม แล้วก็อันนี้แกง หมูชมวงนะครับ อันนี้เขาโฆษณาเลย แล้วมีต้มจืดนะครับ อันนี้ต้มจืดจะมีกุ้งด้วยนะ มีกุ้งมีหมูสับด้วยนะครับผม แล้วก็อันนี้มีทอดมันนะครับผม อันนี้พี่ชายผมเองนะครับเนี่ยตำเองนะครับ เคยตำอยู่ใช่ไหมครับ เคยโอเค นี่ผู้หญิงบ้านเรานี่ตำไม่เป็นสักคนนะครับ มีปูด้วยเยอะๆเลยครับ น้ำตาลใส่เยอะๆ
น้ำตาลเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ผงชูรสใส่เลยครับเยอะๆ3 ช้อน
โอเคขอบคุณมากครับ
ผมชอบกินครับผงชูรส โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องพักนะ ผมได้ห้องพักเป็นโซนใหม่นะครับ บ้านสีขาวนะ ทางเดินปูนแบบนี้นะครับ เดินระวังนิดนึงนะฮะ ก็จะมีที่จับด้วย อ๋อ นี่สีขาวบ้านผมนะ ห้องหนึ่งจะนอนได้4 คนนะครับ อันนี้ก็จะมีตะข่ายให้เรานั่งเล่นหน้าบ้านด้วยนะ ห้องผมเบอร์ 24 นะครับ โอเคเข้ามา เป็นห้อง 4 คน
ประตูไม่มีกุญแจนะครับ เป็นรหัสเซฟ
อ๋อเหรอเป็นรหัสที่เขาให้มาเหรอ กี่ตัว ไม่บอกรหัสแล้วกันโอเคจะบอกรหัสเป็น อานอะไรเงี้ยเนาะ
รหัส 3ตัวใช่
นะโอเคนะเดี๋ยวเข้าดูข้างในนะครับ โอเคห้องก็จะนอนได้4คนนะครับเดี๋ยวผมไม่รู้ว่าวันนี้จะห้องนี้จะนอนกี่คนนะ
4คน
4คนจะมีปลั๊ก ใช่ไหมชาร์จแบต นะสองฝั่งหรือฝั่งนู้นก็มีนะ แล้วก็ เดี๋ยวนะมีผ้าห่มให้แต่ที่นี่จะไม่มีผ้าเช็ดตัวใช่ไหมครับ
ไม่มีผ้าเช็ดตัวไม่มีพวกอุปกรณ์อาบน้ำ
ไม่มีอุปกรณ์อาบน้ำด้วยโอเคก็จะมีตู้เย็นนะครับแล้วก็มีแอร์อันนี้แอร์เขาเปิดไว้ให้เราแล้วนะครับมีทีวีนะเดี๋ยวไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำก็จะปกติมากนะครับก็จะไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะอุปกรณ์อาบน้ำอะไรเงี้ยก็จะไม่มีนะเราเตรียมกันมาเองนะครับมีชักโครกตรงนี้มี ล้างหน้าแปรงฟันตรงนี้ได้นะครับมีกระดาษชำระให้นะครับตรงนี้มีที่แขวนผ้าด้วยโอเค
เอานมมาแช่มีตู้เย็นก็โอเค
ในนี้ก็จะมีน้ำให้เรา4ขวดนะ ห้องหนึ่งพักได้4คนนะ ก็จะเป็นแบบนี้ไว้ให้นะครับ
ห้องน้ำแม่งกว้าง
ห้องน้ำสะอาดด้วยนะ เวลาล็อก กดล็อกไปอย่างนี้
เออ
แล้วมันจะล็อกเองใช่ไหม
ไม่ต้องบิด
อ๋อต้องบิดโอเครหัสก็จะเคลียร์ใช่ป่ะ
แล้วก็เคลียร์รหัส
อ๋อเคลียร์รหัสด้วย
เนี่ยมันก็ไม่ได้
โอเค
เออ
โอเคครับเรียบร้อยนะก็เราก็พักผ่อนกันสักนิดนึงนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราก็เดินเที่ยวในรีสอร์ทนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอเวลาบ่าย 3นะครับเขาจะพาเราไป เรือแพนะครับผม เดินดูเห็นเขาบอกว่ามีสระน้ำนะครับ เราเดินเล่นกันรอบนึงนะครับ เดินไปนู่นวนไปนู่นแล้วเดี๋ยวเขา พาออกด้านหลัง บ้านนี้
มันก็เหมือนยังแอร์ไม่ได้ทำงาน
มีศาลาส่วนตัวด้วยนะอู้ดูที่เขาตั้ง ผ้าห่มของเรา <laughs> เบื้องหลังอยู่ตรงนี้นี่เอง
ปูไว้อ่ะ
เพราะมันร้อนไง
ไอสังกะสีไม่ไหวหรอกร้อน
ร้อนแรงตรงนี้ไม่เหม็นนะ
ไม่เหม็นยิ่งตรงนู้นยิ่งดีอ่ะ
โหตรงนี้เป็นห้องใหญ่นะ แต่เดินก็ต้องระวังนะเนี่ยดูดิ โอ้ตรงนี้สวยอ่ะนี่เป็นบ้านโซนบ้านสีเหลือง ไป ในพาเดินทัวร์ รีสอร์ทนะครับที่พักนี้ที่แบบ มีที่พักหลายโซนเหมือนกันนะ พูดถึงหลังเนี้ยสีแดงนี่ก็สวยเนาะดูส่วนตัวดีเนาะ พอตรงนี้ไปมันก็ไม่มีอะไรแล้วไง
ใช่ใช่
เดี๋ยวนะ เรา ไปต่อนะครับไปให้สุดเลยนะ โซนนี้ก็สวยนะผมว่ามันส่วนตัวดีนะแต่เห็นพี่เขาบอกว่าตรงนี้เป็นโซนเก่านะครับ ดูจากสภาพก็น่าจะรู้นะเป็นโซนเก่าตรงนี้เดินก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามันไม่มีทางกั้นเลยตรงนี้ เดี๋ยวขอเดิน ไปดูตรงนู้นหน่อย
อ๋อโอเคโอเคครับโอเคครับพี่โอเคครับแปลว่ามึงไม่ได้
ฝั่งนู้นก็เป็นป่าชายเลนของจริงเลยนะ อ๋อตรงนี้เขาบอกว่ามีสระว่ายน้ำด้วยนะ ตรงนี้มีสระหนึ่งนะครับ ตรงนี้มีอีกสระหนึ่งนะ
ดูประตูเลย
เออใช่ แต่วิวเขาสวยไงฝั่งนู้นคือมันแค่เป็นประตูตรงนี้เฉยๆนะ เออพื้นที่เยอะดีว่ะ
เนี่ยอันนี้ก็คือที่ตะกี้เรา
อ๋อ เมื่อกี้ถ้าเราเดินตรงมาจากศาลานะครับ
เนี่ยอย่างเนี้ยเป็นห้องเก่าอย่างเงี้ย
ตรงนี้จะเป็นโซนที่มีที่พักนะครับ แล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรสระน้ำนะครับ มีเครื่องเล่นเป็นสไลเดอร์นะครับผม ตรงนี้ก็จะมี เสื้อชูชีพนะครับ ใช่เพราะเมื่อกี้มันเหมือนยังแคบๆอยู่เนาะ จะมีกุ้งลายเสือก่อนนะ อันนี้ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย